What your name?
สวัสดีครับ
อ่า
Name
Oh, Danny Rodriguez
ไป
from Switzerland.
อืมไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับพี่
How long you train?
One month again.
เดือนหนึ่ง
ก็ประมาณสามอาทิตย์
อ๋อซ้อมอยู่ที่ค่าย
ซิมบี
ซิมบี้ซิมบี้
ซิมบีมวยไทย
ซีบีมวยไทยเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งที่นั่น
มวยไทย
ก็คู่ปล้ำก็มีพวกแสนเก่งศักดิ์สุริยา
ก็คือพวกในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เขาอายุเท่าไหร่ครับ
ครับพวกเทรนเนอร์ How how old now?
twenty-three ยี่สิบสาม
ยี่สาม
อืมสูงประมาณเท่าไหร่สูง
อืม
How many you talk?
ร้อยแปดสิบห้า
อืมน้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
อืมสี่โล
เจ็ดสิบสี่
เป็นมวยสไตล์อะไร
รถสไตล์ ต่อยหมัดเตะแข้งเตะ
แล้วอย่างวันนี้เขามาเจอโดมินิกเคยเจอกันยัง
ยังยังยังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเลย คือครั้งแรกที่เจอกับโดมินิก
ใช่
แล้ววันนี้ได้รู้ว่าโดมินิกเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็ก็ดูดูเคยดู
อืม ก็ดูเขามาแล้วเนาะ แล้ววันนี้วางเกมวางแผนยังไงครับของแดเนียล
ก็น่าจะซ้าย เตะซ้ายต่อยซ้าย
อ่า ตามสไตล์เลยเนาะ
ครับผม
ล่าสุดนี้แดเนียลต่อยไว้ที่
ที่ที่นี่ครับ
ที่ราชดำเนินนี่เนาะวันนั้นเราเจอกับ
ครับ เจอกับอะไรแล้วจำไม่ได้ What what name you fight last time?
Danny last time
Yeah, last time here to you.
ซิมบี้มวยไทย Danny ซิมบี้มวยไทย
No, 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 no. You you fight with who last time?
โอ้
โอเค
เอ่อ
จำไม่ได้ชนะนกแต่ว่า
จำได้ไหมจำไม่ได้ชนะหรือแพ้พี่วันนั้น
ชนะชนะนก
ชนะมาวันนั้นต่อย weight เท่าไหร่
ชนะยกสาม เท่ากันเจ็ดสิบ
ร้อยล้าน
อืม
ใช่ต่อยอ่าต่อยวันนั้นไม่ใช่
แล้ว
วันนั้นก็มาเทรนด้วยเอ็น
อ่ะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่าเขาคนประเทศอะไร
Where you from?
Switzerland and
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับวันนี้หน่อยช่วยเชียร์
You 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 say in everybody look you fighting tonight.
ah äh, wünsche mir Glück. Wish me luck. <laughs>
เต็มที่แน่นอน โอเค
โอเค
ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ